สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านเนาะ วันนี้ข้าพเจ้าก็มาเอาตัวรอดอยู่บนเขาบนป่าเนาะ ใช้ชีวิตหนึ่งวันหนึ่งคืนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันฟ้าก็จะมืดๆแล้วมันฝนใกล้สิตกแล้วเนาะ มีแต่ข้าพเจ้าสิสร้างอะนะที่พักหรือว่าที่นอนเนาะ ให้มันสำเร็จก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันฟ้ามันก็มืดๆฝนคือก็สิตกเนาะ เวลาเราสร้างที่พักแล้วเราสิไปหาของกินเนาะไปหาของกินหรือว่า ตอนกลางคืนนี่เราก็ไปซอกนะ ของกิน ตอนกลางคืนเนาะไปหาพวกปูพวกปลาเนาะ น้ำห้อยนี่มีอยู่ตรงนี้ ปลาตัวนี้ข้าพเจ้าจะมาไกลเนาะประมาณสี่ชั่วโมงเนาะย่างมาสี่ชั่วโมงใกล้เติบเนาะ ตัวนี้จะมีพวกอนาฟางหรือว่าพวกอ่าแก่งเนาะพวกฟันพวกกวางนั่นก็จะมีไล่เนาะ แต่จุดหลักๆของพวกเราเนี่ยก็บ่ได้มาล่าสัตว์เนาะแต่มาเอาตัวรอดอยู่บนป่าเวลาเราหลงป่าหรือว่า หลงป่ายามฝนเนาะเราสิเฮ็ดแนวใดเนาะเวลาเราดังไฟเราสิเฮ็ดแนวใด แล้วเวลาเราซอกกินเราสิซอก แนวใดเนาะ ติดตามยาวๆไปเนาะ ประมาณนี้เนาะ หลังคาเนี่ยผมจะใช้อันน่ะ ต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยหรือว่าเปลือกกล้วยเนาะมา มามุงใส่เนาะ ที่พักตัวนี้ใครจะใช้อันน่ะเปลือกกล้วยล้วนๆเนาะ ใช้อันน่ะต้นกล้วยเนาะ ลักษณะแบบนี้เนาะ นี่ประมาณนี้เนาะ ถ้าเขาใส่อันน่ะเปลือกกล้วยเนาะหรือว่าต้นกล้วยตัวนี้ มุงหลังคานี้มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเน้นเนาะเวลาฝนตก แล้วมันจะบ่ร่วงเนาะ ประมาณนี้เนาะ โอเคพี่น้องนะ เดี๋ยวนี้เขาจะก็สร้างที่พักหรือว่า เฮ็ดบ่อนนอน แล้วเนาะหรือว่าสำเร็จเนาะ ประมาณนี้ ตัวทางเทิงตัวนี้มันจะเน้นเนาะฝนตกมันจะบ่ร่วงเนาะเพราะว่าใส่เปลือกกล้วยหรือว่าต้นกล้วยเฮ็ดเนาะ ตัวนี้จะ โอเคกลางเว็นนี้เขาก็ บ่ได้ไปหาของกินเนาะมีแต่ นั่งท้าแล้วก็มืดเนาะมืดเขาสิไปส่องพวกปูพวกปลาตามห้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็บ่มีอาหารกินเนาะมีแต่เขากินยอกกล้วยเนาะ แต่วิธีที่เราจะกินยอกกล้วยนี่มีมันจะมีหลายวิธีกินเนาะแต่ บอกพี่น้องทุกๆคนเนาะเวลาไปป่านี้เจ้าถ้าว่าบ่มีไฟหรือว่านั้น เจ้าซอกนะ ยอกกล้วยกินเนาะต้องไปซอกตัวที่มัน ใกล้จะเป็นใบแบบนี้เนาะ แบบนี้เขากินมันจะบ่ บ่ขมเนาะหรือว่ามัน จะบ่แบบว่ามัน จะบ่มีตัวตัวนี้นะ อ่ามันจะบ่มีตัวห้อยตัวนี้ มันจะดีกินเนาะ ถ้าว่ามันถ้าว่ามันเป็นแบบนี้เออตัวนี้มันถ้าว่าเราบ่ เอาบ่ต้มนี่มันกินบ่ได้เนาะตัวนี้นะ กินได้อยู่แต่บ่มันบ่หวานเนาะตัวนี้มันจะกินบ่ได้เนาะ แต่ถ้าว่าตัวยอกที่มันเป็นใบแบบนี้นะ แบบนี้มันเขากินนี่มันจะหวานเนาะ เวลาเราเอาตัวรอดหรือว่าอยู่ในป่าเราหลงป่าเนาะเรากินแบบนี้ จื้อไว้เนาะจื้อไว้กินแบบนี้ ยอกไปซอกยอกก้อยที่กำลังเป็นใบเนาะเป็นใบตองเนาะแต่มันยังอ่อนเนาะตัวนี้มันยังอ่อนยังบ่ได้ออกเถอะ ซอกตัวแบบนี้กินตัวนี้มันจะอร่อยเนาะ อืม หวานเนาะตัวนี้หวาน โอเค แล้วตัวนี้มันจะบ่ได้กินแล้วตัวนี้กินแต่มันบ่หวานเนาะ แต่ถ้าว่าตัวนี้ก็กินได้ ตัวที่มันเป็นใบนี่นะ มีแต่ เขานอนเนาะ ไม่ได้นอนท่าแล้วก็มืดเราสิ ไปลุยเนาะ คือฝุ่นฝุ่นก็สิตกเนาะ นกนกใหญ่ครับ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ใกล้กับสิมืดแล้ว ก็ฮอดเวลาที่เราจะไปหากินตาม แม่น้ำเนาะตอนกลางคืนเนาะ แต่ว่าลงจากนี้ไปหรือว่าเดินจากนี้ไปก็ประมาณสองชั่วโมงจึงฮอดน้ำเนาะ มันก็ไกลเติบเนาะไกลเติบแล้วเราต้องลงไปเดี๋ยวนี้เนาะ เพราะว่าเขาก็ยังประมาณสองชั่วโมงจึงฮอดเนาะ เขาจะไปส่องนะพวกปูบ่หรือว่าพวกปลาปลาเนาะปลาก้างเนาะใหญ่ส่ำนี้ก็พวกปูเนาะมาเป็นอาหารหรือว่าเขาสิเฮ็ดกินเนาะ บางเทื่อเขาสิอาจจะบ่ได้มาเฮ็ดอาหารอยู่กระท่อมหรือว่าอยู่ที่พักนี้เพราะว่ามันไกลเนาะ ตัวนี้ลงจากอ่าที่พักตัวนี้ไปฮอดน้ำตัวนี้จะไปประมาณสองชั่วโมงเนาะจึงฮอด ไปเฮาสิลงไปนำกันไป ทีนี้ก็ใกล้สิมืดแล้วยังมาหนึ่งชั่วโมงเนาะยังบ่ฮอดน้ำตัวแม่น้ำใหญ่เนาะให้ก็ใส่กับดักตัวหนึงเนาะตัวนี้ค่อยบ่ได้ถ่ายตอนน่ะค่อยมาเนาะสิไปเบิ่งว่ามันถึกบ่เนาะอืมได้ตัวหนึงนกน้อยเนาะกับดักเฮาได้ตัวหนึงได้ละอาหารเฮาอืมอันนี้จะเป็นนกเนาะอ๋อมันมาอาบน้ำเนาะมันเปียกน้ำอยู่ มันมาอาบน้ำแล้วมาเห็นเห็นอะนะกับดักเฮาแล้วมามากินเหยื่อแล้วมันจึงโดนเนาะเพราะว่านกตัวนี้มันอาบน้ำบนนี้เนาะอืมกับดักของเฮาตายแล้วเนาะมันมาอาบน้ำแล้ว มันเห็นอะนะกับดักเฮาแล้วมามากินเหยื่อเนาะจึงได้นก <coughs> โอเคให้สิเบิ่งรีวิวกับดักของเฮาเนาะตัวนี้จะเป็นกับดักแบบใหม่เนาะเวลาเราใส่มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้เราเหยื่อเราสิวางใส่บนนี้เนาะวางใส่บนนี้แล้วเวลามันมากินเหยื่อแล้วมันดับเนาะแบบนี้ตัวนี้จะเป็นแบบแนวคิดมาใหม่ของข้าพเจ้าเนาะแต่เสียดายเนาะตอนมาแล้วข้าพเจ้าก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายแล้วแบบโทรศัพท์ใกล้สิหมดเนาะก็ก็เลยบ่ถ่ายเนาะตัวนี้จะเป็นแบบใหม่เทื่อหน้าเนาะเทื่อหน้าซะว่ามีโอกาสเนาะค่อยสิเฮ็ดตัวกับดักตัวนี้เนาะให้เบิ่งเนาะ โอเคก็ <coughs> โอเค ก็ขออภัยเลยเนาะนกตัวนี้ก็เป็นนกที่สวยงามเนาะแต่ ถ้าว่าเราไปยิงนกกินน้ำหรือว่าอาบน้ำเนาะเห็นนกพวกนี้เขาจะบ่ยิงเนาะแต่ว่า เขาใส่กับดักเนาะเขาก็บ่ฮู้ว่า ถึกตัวนี้เนาะแต่ บังเอิญเนาะก็ถึกนกตัวนี้ก็แล้วไปนะ เทื่อก็เป็นอาหารเรา เพราะว่าเขาก็บ่ได้ จะเอาหลายตัวนะเอาแต่ตัวเดียวก็ถือว่าคืนนี้เราก็สิได้ของกิน อร่อยละ ใกล้สิมืดแล้ว ก็ประมาณยี่สิบนาทีก็ฮอดแล้ว มันจะลงนี้ไปเนาะประมาณยี่สิบนาที โอเคพี่น้องเนาะ คิดว่าสิไปส่งนะพวกปูหรือว่าปลาเนาะแต่ ฝนก็ตกเนาะฝนตกหนักแล้วเฮ็ดให้น้ำมันน้ำเรื่องเนาะ จึงบ่เห็นเนาะมีแต่เขาก็ เข้ามากระท่อมตัวนี้เนาะตัวนี้จะเป็นกระท่อมที่ นะเจ้า มาเฮ็ด ไว้บนนี้เนาะเวลาผู้ใดเนาะมาล่าสัตว์หรือว่าพวกนายพรานเขาเจ้ามักมานอนเนาะนอนอยู่ที่นี่เนาะ ตัวนี้จะเป็นอยู่กลางป่าเลยตัวนี้ อยู่กลางป่าเนาะ ถ้าผู้ใดเนาะมาเลาะป่าแล้วก็ มานอนอยู่นี้ แล้วเดี๋ยวนี้ใครก็ได้แต่นกเนาะนกตัวเดียวแล้วก็ได้อันนาปูเนาะได้ปูตัวหนึ่งนะ ได้ ได้ นกตัวหนึ่งนะ แล้วก็กี้ขึ้นมาข้างนั้นก็เห็นปู ตัวใหญ่เนาะปูตัวหนึ่ง คืนนี้มีแต่เรากินซ้ำนี้ก็พอเนาะ เพราะว่าผู้เดียวกินซ้ำนี้ก็พอแล้ว ฝนตกหนักเนาะ ตะกี้ฝนตกหนักเลยเห็นให้น้ำมันบ่เห็นเนาะน้ำเรื่องบ่ อ้ายสุกแล้ว นี่เป็นปูนะ เดี๋ยวนี้เป็นนกนะ แค่ ก็อินท้องแล้วเพราะว่า กินสำนี้ก็พอนะ โอเคพี่น้องเนาะ ก็ฝุ่นก็ตกเด้ ถ้าว่าไปกระท่อมของเขาที่เขาสร้างไว้นั้นก็ไปไกลเนาะประมาณสองชั่วโมงครึ่งเนาะอยู่ไปฮอดแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ฟ้าก็มืดแล้วหลังคาตัวนี้ก็ ถือว่าใช้ได้เนาะหลังคาตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วข้าพเจ้าสินอนอยู่นี่เนาะ เจ้าสินอนอยู่นี่แล้ว มีแต่มื้อเช้าแล้วเขาสิกลับบ้านเนาะเพราะว่า กระท่อมตัวนี้ก็เป็นพวกนายพรานเขาเจ้าเฮ็ดเนาะเขาเจ้าเฮ็ดเพื่อล่าสัตว์เนาะ แต่ข้าพเจ้านอนนี่เนาะ